สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก Yamaha MT15 นะครับ Yamaha MT15 มาทำสีชมพูนมเย็นนะครับสีนี้นะร้านผมเรียกว่าชมพูนมเย็นละกันครับชมพูนมเย็น อันนี้ล้อหลังครับอันนี้ล้อหลังสายหวานครับสายหวาน อันนี้ชมพูนมเย็นนะครับอันนี้ล้อหน้า อีกด้านหนึ่งของล้อหน้าก็ เป็นอย่างนี้นะครับ พวกหน้าแปลนเนี่ยนะครับยึดจานดิสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบริเวณนี้ก็งัดซีลออกปิดกันสีให้นะครับ การทำสีทุกๆคู่นะครับไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางเนี่ยนะครับรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ สีชมพูนมเย็นนะครับชมพูนมเย็น สีนี่มันแล้วแต่จะตั้งชื่อกันนะครับร้านผมก็คือผมก็ตั้งชื่อของผมเองว่าชมพูนมเย็นนะครับถ้าท่านใดชอบสายหวานนะครับสีนี้เรียกชมพูนมเย็นนะครับชมพูนมเย็น อันนี้ล้อหน้า อันนี้ล้อหลังนะครับบริเวณพวกหน้าแปลนยึดจานดิสต่างๆเนี่ยก็ปิดกันสี ล้อหลังก็เช่นกันนะครับล้อหลังก็เช่นกันไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ถอดยางนอกนี่นะครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะ รับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตานะรับประกันนะครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งกันของล้อหลัง อีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้ครับบริเวณนี้ก็ปิดกันสีไว้ให้นะครับตามแบบฉบับโรงงานนะครับ เนี่ยครับขอบแม็กก็นี่สังเกตนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนมองยังไงก็มีแต่สีนะครับรับประกันเลย มองยังไงก็มีแต่สี สีชมพูนมเย็นนะครับ ความเงาก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ รับประกันครับเงาเงาฉ่ำๆแน่นอนครับรับประกันครับเงาเงาฉ่ำๆแน่นอน ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับทางร้านก็จะมา อัปเดตผลงานต่างๆนะครับในการทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ต่างๆให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ